สวัสดีค่ะพ่อแม่ป้องไปทุกผู้สุขคนมาอีกแล้วนะคะนางสาวน้อย ร้อยเอ็ด ฟินแลนด์ค่ะย่างเมื่อกี้ย่างตำเสาค่ะมื้อเสาอยู่นี่ <laughs> เมื่อกี้อากาศดีนะคะว่าสิมาทำความสะอาดเรือแล้วล่ะ ใต้ท้องเรือมันสกปรกค่ะ เอาขึ้นแล้วค่ะแต่ว่าบ่ทันได้แล้วดอกค่ะ บ่ทันได้เฮ็ดจะเอา ผ้าคลุมเต็นท์คลุมนี่ค่ะ หม้องนี้มันสกปรกเดี๋ยวสิเอาน้ำยามาล้างจักหน่อยค่ะข้างบนก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วค่ะข้างล่างนี่เดี๋ยวต้องเช็ดเอาน้ำยาเดี๋ยว ค่ะ แดดดีแต่ว่าหนาวจักหน่อยเด้อค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เลยมารีวิวให้เบิ่งนะคะอากาศดีมื้อนี้ค่ะแต่ว่า หนาวจักหน่อยค่ะ แดดไปไหนแล้วค่ะ Missä aurinko?
Takana.
แดดดีนะคะ พุ่นทางพุ่นนะคะ สิมาทำความสะอาดเรือ แล้วก็สิเอาเต็นท์ลงนะคะ ลมเย็นจักหน่อยนะคะมื้อนี้ เป็นไดพ่อแม่ป้องไปทุกผู้ทุกคนสำบายดีกันบ่คะ กินข้าวกันไปค่ะข้าวแลงค่ะ มากินกาแฟอย่างตอนเช้านี่ก็ประมาณ10 โมงเช้านะคะ Onko ampali? Missä ampalita?
Niin.
Sisällä.
Sisällä.
Tämä ampali, jos sinä laittaa mitä on.
Joo.
Mä haluan vettä ja naruun, antaa vettä siivoilla saippua. ค่ะ อากาศดีป่ะคะมื้อนี้ รีวิวแล้วนะคะ มาเบิ่งอากาศ ดอกไม้หยังเนาะค่ะดอกไม้ อากาศดีค่ะมื้อนี้ ว่าสิฝนก็ตกมื้ออื่นฝนตกค่ะ ว่าสิไปเก็บเห็ดก็บ่ได้ไปเก็บเห็ดหน้าเดือน10แล้วเนี่ย เดี๋ยวสิมีอยู่ดอกเห็ดนะคะ พุ่นดอกไม้น่ะแม่นดอกไม้ลงสิตะเอิ้นดอกไม้ดอกไม้ต้นไม้ จักว่าต้น แบบเขาเอาซาวนาเอาไปตีข้างหลังนั่นน่ะ ใบไม้นี่นะ งามอยู่เด้ค่ะ นี่ล่ะอัน เรือที่เขาก็ใส่ เอาขึ้นเนี่ยนะเขาก็เอาผ้าคลุมเห็นบ่ นี่ล่ะก็สิเฮ็ดแบบเพิ่นนี่ล่ะนี่ อันนี้ก็ของเฮาก็บ่ทันได้คลุมค่ะ เดี๋ยวสิเอาขาตรงขาตั้ง เตรียมเป็นเข้าที่เข้าทาง ก็สิทำความสะอาด แล้วก็สิให้เขาคลุมค่ะ ผ้าเต็นท์ เต็นท์ก็เอามาแล้วค่ะ แม่ใหญ่ลาวซื้อเต็นท์มาใหม่ละมั้ง เบิ่งทรง ฟ้าวคลุม เดี๋ยวฝนตกฝนหยัง เพราะงั้นมันสิเปียก เห็นบ่ เพิ่นเอาคลุมจั่งซี้ล่ะค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่แต่ออกห่างจักหน่อย แต่กี้เอาติด เพราะว่าเขาสิซ่อม หม่องนี้ก็สิซ่อมใหม่เนี่ย จะก่อเรียเนี่ย เขาก็เลยบ่เอา เอาซ่อม ก็เลยบ่เอานี่มาติด แต่กี้นั่นลำนี่สิติดมาตรงนี้ล่ะค่ะ ใส่คือสิซ่อม เขาสิซ่อมหม่องนี้ หม่องไม้หม่องนี้ล่ะค่ะ พื้นหม่องนี้ล่ะ ก็เลยบ่เอาใกล้ๆ ติดกัน เขาคลุมแล้ว ของเฮาบ่ทันได้คลุมนะคะ อากาศดีเรื่องใดก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ sawnoiroietfinland ให้แหน่เด้อค่ะ วิถีชีวิตอยู่จั่งใด กินจั่งใด พ่อใหญ่ลาวเตรียมอิหยังบุนี่ เดี๋ยวสิทำความสะอาดให้เนี่ย ก้มลงอีก โอ้ ปวดหัวเข่าอีกแล้วค่ะ ทางใต้ดำน่ะ เดี๋ยวสิเอาน้ำยาขัดออกจักหน่อยเด้อค่ะนี่ มันเป็นคราบเป็นครืบอยู่นี่ค่ะ ดีนะเฮาเอาน้ำยาขัดเบิ่งนี่แล้วล่ะ มีเบิ่งข้างในหรือจั่งใดก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อค่ะ รักษาสุขภาพกันแหน่เด้อค่ะ ช่วงนี้โควิด หรือจั่งใดก็ดูแลให้กันดีๆ นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอคลิปหน้าทำความสะอาดนะคะ เลข
Se on hyvä. Ei. Before.
Joo.
ทำ
Mitä? Kirjoitatko naarut?
Kova ruokainen lippui. Jonkun.
Hard work again.
Joo. <clears throat> Eikö sulla sitä pitkää harjaa? Ei tarvitse mennä sinne alle.
Hä?
Meni jopa sen kylki.
Tänne.
Nyt se oli silloin.
En mä jaksa.
Okei.
Mä parempi.
Okei.
Niin. Se on.
Mulla on varsi täällä. Tuossa harjaa jossain tai räppi.
Se you need.
You remember, before you come to that this täällä.
Joo, sisällä. Mungkin. Yung pagko. Tänne vai?
Niin, onko helpompi, en tiedä. Joo.
Nyt mä saippua.
Ja sitä voi kastella vedessä, kun se on mäntysuopaa.
Mitä?
Sinä voit kastella täällä, järvessä.
Mm.
Eli kun se on mäntysuopaa.
Tää sinä helpottaa.
You can take water here, ton part. Kun se on mäntysuopaa, se ei ole.
Mä tiedän, hei.
Ah, okei. Okei,
Se sattuu muuten.
Okei. <laughs> Sorry.
Ja se toinen tämä on. You need more?
Ei tarvi.
Miksi?
Ei tarvi enää. Se on ihan hyvä. Mä tein tarpeeksi lisää, että riittää varmasti.
Okei. En laita keskelle.
Ei keskellä. Tänne vaan moottorin alle. Moottorin alle.
<laughs>
No niin, no, I know. This one. I pay for it.
ค่อยยังชั่วมีกำลังใจ
Onko video päällä?
Mie sanoo maksaa sinulle. Hyvä.
Onko päällä?
On.
Oh my God. I never know.
Sinä ei väitele nyt video, I can see.
Joo.
If you, I don't speak, I can show you video.
Yeah.
Oi, oi, oi. Hissi, hissi. Nyt hiki. Työkalu ei tarvii nyt tuolla Marko. Puu älä mene tänne olla. เราก็สิเห็นแต่ดากอะว่ะ
เอาไปแปดเลยค่ะ เมื่อย นี่ก็ออกแล้วหัวแปดละ โอ้ย ฮ้อน <laughs> ครับผม Kaikki pois.
เสียว่า
No, jaa.
Vähän. Mun pitää himassa sanoa sille keksi.
Joo.
Piti sanoa. En tiedä. ไม่ค่ะ ทำความสะอาดเรือ เมื่อย โอ้ยนี่แหละวิถีชีวิต คนฟินแลนด์ โอ้ยเมื่อย